สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูคลาสดีนะครับโมขับกลาง นะครับ GRATIA นะครับ GRATIA 2 channel นะครับ channel 1 channel 2นะครับตัวนี้2 channel นะครับ ก็คือแยก channel ใคร channel มันนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ นะครับ GRATIA เสียงดีนะครับโมขับกลางแล้วนะครับ มาฟังเสียงนะครับ
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฝืนระทมค่ำคืนฝืนคมใจเหงา คลุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้า จากจอสู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้า เทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้าพลอย
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้มาทำโมขับกลางนะครับ สวัสดีครับ